ลูกไพร เขียนโดยน้อยอินทนนท์เล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่สิบเจ็ด หน้านั้นหลบแวบไป แต่ภายในพริบตาเดียวมันก็โผล่ลงมาอีก คราวนี้หลายคนจนแน่นปากบอก ชี้โบชี้เบลงมาที่เด็กทั้งสองและลูกช้างตัวนั้น แล้วก็ส่งเสียงกันแซดไปฟังไม่ได้สับ พวกว้า เขิงพึมพำ ดูหน้าตาก็ไม่ดุอะไร ทำไมจึงกินคน เวลาล่วงไปอีกอึดใจหนึ่ง ซึ่งเด็กทั้งสองรู้สึกนานเหมือนซักศตวรรษ ครั้นแล้วก็มีพระองค์หย่อนลงมา พระองค์นั้นก็คือไม้ไผ่ป่าตัดแขนงให้ยาวพอที่เท้าจะเหยียบขึ้นลงได้ ใช้สำหรับผูกพาดขึ้นต้นไม้ต่างบันได ถ้าต้นไม้สูงมากก็อาจใช้ไม้ไผ่หลายลำผูกต่อๆกันขึ้นไป ทุกดวงหน้า ก้มลงมองดูพวกเขาอยู่อย่างเงียบๆพิศวงและเต็มไปด้วยความคาดหมาย ขึ้นไปเถอะนายน้อย เขิงบอก เขิงก่อนดีกว่า แสนว่า ก่อนหรือหลังก็เหมือนกัน เขิงว่า ถ้ามันจะกินละก็ ก่อนก็กิน หลังก็กิน บางทีพร้อมกัน แสนเข้าใจความหมายของสหายชาวป่าดี เขามองดูเขิงอีกครั้ง กัดฟันแล้วก็ปีนตามพระองค์ขึ้นไป มือหลายมือเอื้อมลงมาช่วยรับเขา แสนคิดว่าเขาคงถูกจับ ถูกมัด ถูกพันด้วยเชือก แล้วเอาคานสอด แต่ก็ผิดหวัง คนเหล่านั้น ได้แต่จ้องดูเขาด้วยสีหน้าที่ตาย ด้วยดวงตาที่คุกรุ่นเหมือนเห็นเป็นสัตว์ประหลาด แต่ทันใดที่เขิงขึ้นบันไดมาถึงปากบ่อนั่นเอง ชายฉกรรจ์สองคนก็กรูเข้าไปกุ้มรุม พยายามจะมัดมือไพล่หลัง อย่า แสนร้องห้ามด้วยเสียงอันดัง พลางชักมีดพลานวิ่งเข้าไป ความรักเพื่อนทำให้เขาไม่คิดกลัวอันตรายอันใด ชายฉกรรจ์สองคนหยุดชะงักทันที พึมพำอย่างประหลาดใจว่า อย่า อย่าทำเขา เขิงเป็นเพื่อนของฉัน สีหน้าของชายชาติว้า บอกแต่ความอัศจรรย์ มองมองดูแสนแล้วก็กลับไปที่เขิงอีก อย่า แสนชูมีดขึ้นเงื้อง่า อย่า อย่า ว้าทั้งสองอุทานอีก สั่นศีรษะแล้วก็ถอยหลังออกไปซุบซิบกับชายชราซึ่งแต่งกายโอ่อ่าภูมิฐานลักษณะเหมือนจะเป็นหัวหน้า อย่า มันบอกแล้วก็หัวเราะกับชายชราคนนั้น แกพยักหน้าช้าๆส่งภาษาซึ่งเด็กทั้งสองฟังไม่ออกจนคำเดียว แล้วก็เดินตรงไปที่ปากบ่อ โบกมือให้สัญญาณ ทันใดนั้นเองทั้งหญิงและชายซึ่งมีจำนวนกว่าสิบคนก็ชวนกันหักไม้และดินทิ้งลงไปในหลุมนั้น ทีแรกแสนไม่เข้าใจ แต่เมื่อเห็นหลังของนางตานีค่อยสูงขึ้นและสูงขึ้น จากพื้นดินที่ถูกถมตื้นขึ้นทุกทีจึงรู้ความหมาย มันคงจะไม่ทำอะไรเรา เขากระซิบกับเคิง ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนายน้อย สหายชาวป่าตอบ เขิงไม่เคยกินใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครกินเขิง ยิ่งกว่านั้นเขิงไม่อยากถูกย่างไฟ ฉันคิดว่ามันคงไม่ทำอะไรเรา แสนเน้นอีก หน้าตาไม่เห็นดุสักคน หน้าดุมักจะใจดี หน้าอย่างนี้กินตับไม่รู้ตัว ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมานางตานีน้อยก็ก้าวขึ้นมาจากปากบ่อ วิ่งยาวไปหาเด็กทั้งสอง ร้องแอกแอกแล้วก็ยาวไปรอบๆปากบ่อ เหมือนดีใจที่รอดชีวิตขึ้นมาได้ บรรดาว้าพวกนั้นก็วิ่งไล่จับกันเจี๊ยวจ้าวไปหมด จนกระทั่งมันเหนื่อยอ่อนและหยุดให้ทุกคนลูบคลำแต่โดยดี อีกชั่วครู่ต่อมา ชายชราท่าทางเป็นหัวหน้าของว้าพวกนั้นก็ยกมือทั้งคู่ขึ้นสูงชูเหมือนจะให้สัญญาณอะไร คนอื่นๆทั้งหญิงและชายก็หยุดไล่หยุดเล่นกับลูกช้างทันที สีหน้ากลับเคร่งเครียดขึ้นมาราวกับคอยฟังคำสั่งของแก ชายชราหยิบหลอดไม้อ้อซึ่งแขวนอยู่ที่คอขึ้นเป่าสองสามครั้ง เสียงของมันดังแปลกไปกว่าเสียงที่แสนและเคิงได้ยินจากว้าพวกนั้น แต่จังหวะสั้นยาวเท่ากัน คล้ายๆกับสัญญาณนกหวีดของลูกเสือ แสนกระซิบ แต่ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร เตรียมมัดเราแล้วหามไปเหมือนหมูกระมังนายน้อย เขิงพึมพำคงไม่ใช่ เพราะถ้ามันจะมัดคงไม่ทิ้งไว้ช้าถึงเพียงนี้ แสนบอก แต่ตาแก่นั่นจะทำอะไรกับนางตานี ขณะนั้น ชายชราร่างเล็กท่าทางเป็นหัวหน้า พยายามปีนยักแย่ยักยันขึ้นไปขี่อยู่บนหลังลูกช้าง นางตานีไม่เคยรับน้ำหนักจากใครนอกจากเด็กทั้งสองก็ขัดใจ มันยาวไปยาวมาเป็นที่สวนเสเฮฮาของบรรดาวะอื่นๆ จนกระทั่งแกพลัดตกลงมา เสียงเฮฮาเหล่านั้นจึงหยุด เมื่อมองเห็นสีหน้าอันบูดบึ้งของชายชรา ต่อจากนั้นมานางตานีก็พ้นจากการรบกวน ขบวนทั้งขบวนเคลื่อนต่อไป มีชายชรานำหน้า แสนและเขิงตามไปข้างหลัง ต่อมานางตานีและพวกว้าเหล่านั้น ชายฉกรรจ์ทุกคนถือหอกและหน้าไม้ ทำหน้าที่คุ้มกันเด็กทั้งสองอย่างเข้มแข็งโดยไม่จำเป็น เพราะถึงจะมีโอกาสหนีได้ก็คงไม่เป็นประโยชน์อะไร ในเมื่อไม่รู้ว่าจะหนีไปไหน พวกผู้หญิงซึ่งหน้าตาดี ดูจะมีความสนใจในเด็กทั้งสองมากกว่าผู้ชาย ประเดี๋ยวคนนั้นแซงขึ้นไปเอาลูกหว้าส่งให้ ประเดี๋ยวคนนี้จับต้องเนื้อตัวราวกับกลัวว่าจะไม่ใช่คนจริงๆ ตลอดสามชั่วโมงต่อมานั้น ชายชราพาขบวนของแกและเด็กทั้งสอง ผ่านเขาอันร่มคลึ้มขึ้นไปตามทางด่านใหญ่ของชายเขาตรงกันข้าม ด่านเส้นนั้นเลียบไปตามไหล่เขาซึ่งสูงขึ้นและสูงขึ้น จนกระทั่งรู้สึกเหมือนไปเดินอยู่บนยอดไม้ และต่อมาเหนือก้อนเมฆ อากาศก็ชื้นขึ้นเป็นลำดับด้วย ละอองหมอกผ่านไปมา ขณะที่พระอาทิตย์คล้อยต่ำลงไปที่ขอบฟ้าเหนือทิวเขาซึ่งยาวเหยียดอยู่ทางทิศตะวันตกนั่นเอง เส้นทางนั้นจึงผ่านช่องเขาช่องสุดท้าย ขึ้นไปสู่ที่ราบอันเขียวชอุ่มไปด้วยหญ้า ไร่ข้าวฟ่างและลูกเดือยของไหล่เขาลูกหนึ่ง ซึ่งล้อมรอบไปด้วยมอสูงสูงต่ำๆปกคลุมไปด้วยต้นหม่อน รอบหมู่บ้านอันมีอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบหลังคาเรือนเรียงรายไปด้วยไผ่รวก แจ้ และเบียดเสียดกันเป็นกำแพงกั้นลมได้อย่างดีสำหรับภูมิประเทศอันเป็นที่สูงเช่นนั้น แสนมองเห็นควันไฟสีน้ำเงินลอยขึ้นมาหลังป่ารวกและระหว่างหมู่บ้านนี้ ทีแรกความสงัดเงียบและว่างเปล่าทำให้รู้สึกราวกับจะไม่มีคนอยู่เฝ้า แต่สักครู่ต่อมา เมื่อข้ามเนินสุดท้ายลงไปสู่ป่ารกนั้น ก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเกรียว และจากบ้านทุกหลังซึ่งปลูกเตี้ยตั้งอยู่บนพื้นดิน ก็มีใบหน้าต่างๆบ้างเด็กบ้างผู้ใหญ่ปรากฏออกมา จนกระทั่งชายชราพาผ่านกำแพงกอรวกเข้าไปถึงใจกลางหมู่บ้านนั้นเอง แสนจึงแลเห็นได้ชัดว่า ตรงกันข้ามกับความเข้าใจของเขาและเขิงแต่แรก หมู่บ้านของว้าพวกนี้ แน่นไปด้วยผู้คนจนเกินต้องการ จากประตูบ้านแต่ละหลัง หน้าต่างๆบ้างหญิงบ้างชาย บ้างเด็กบ้างผู้ใหญ่ หน้าตาและการแต่งกายต่างๆโผล่ออกมาไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคน จนเขานึกไม่ออกว่า คนพวกนี้เบียดเสียดกันอยู่ในเนื้อที่อันจำกัดเช่นนั้นได้อย่างไร บ้านทุกหลังมุงแฝกหลายชั้น ทับด้วยตะแกรงไม้ไผ่สานเป็นรูปขนมเปียกปูนเพื่อกันพายุ มีประตูไม่มีหน้าต่าง ทุกหลังมีห้องเดียวตั้งอยู่บนดิน และกองไฟไว้ตรงกลาง ชายชราเดินนำหน้าพวกเด็กทั้งสองตรงไปที่บ้านหรือกระท่อมหลังใหญ่กว่าเพื่อน และตั้งอยู่ในที่สูงกว่าเพื่อน หยุดที่ลานหน้าประตูซึ่งว่างเปล่า แล้วก็หันหน้ากลับมาหาว้าบริวารทั้งปวง ชูมือขึ้นตบกันสามครั้ง ว้าทั้งหญิงและชาย ต่างก็แยกทางไปยังที่อยู่ของตน นอกจากแสนกับเขิงและลูกช้างตัวนั้น อีกครั้งหนึ่ง แกเดินเข้าไปหานางตานี พยายามตะเกียกตะกายจะขี่มันเหมือนจะยังติดใจ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเช่นกัน ภายหลังที่ยาวกลับไปกลับมาอยู่บริเวณหน้ากระท่อมของแกหลายตลบ มันก็สลัดแกพลัดแอกลงมาอีก คราวนี้คงจะเจ็บหรือขัดยอกมากไป พอลุกขึ้นได้แกก็หันไปคว้าหอกซึ่งพิงไว้ข้างประตูขึ้นมาถือเงื้อง่าอยู่ในมือสีหน้าบอกความเคืองจัด อย่า อย่า เด็กทั้งสองวิ่งเข้าไปยืนบังขั้นกลางไว้ ระหว่างนางตานีกับปลายหอกของชายชรา ชั่วขณะหนึ่งหอกเล่มนั้นเงื้อง่าอยู่ในมือของแก สีหน้าเปลี่ยนไปเป็นลำดับ ครั้นแล้วก็ถอนใจ พลางลดหอกลง อย่า ชายชาติว้าพึมพำ แสนและเขิงพยักหน้าช้าๆอย่าทำมันนางตานีเหมือนกับน้องของเรา อย่า ตานี คิ้วชายชราขมวดขณะที่ทวนคำเหล่านั้น อย่า ตานี ยังไม่ทันที่เด็กชายทั้งสองจะพูดหรือทำอะไรต่อไปก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเสียดสีกับพื้นดินดังออกมาจากในกระท่อมเบาๆสักครู่หนึ่งหน้าหนึ่งก็โผล่ขึ้นที่ช่องประตู มันเป็นใบหน้าของเด็กสาวค่อนข้างขาวเอวบางร่างน้อยและสะสวย ผมสีดำยาวสยายลงมาประบ่า เสื้อผ้าที่หล่อนสวมเป็นไหมไม่ใช่หนังสืออย่างที่ว้าทั้งหลายสวม ในตาทั้งคู่ของหล่อนดำสนิทเหมือนสีนิล กลิ่นหอมของน้ำดอกไม้ที่ผมโรยรินตามลมมากระทบจมูกเด็กทั้งสอง หล่อนมองดูแสนอยู่นานด้วยความสนใจ หันไปพิจารณาเคิงหน่อยหนึ่ง แล้วก็ก้าวเข้าไปที่ชายชรา เด็กชายทั้งสองไม่สามารถจะบอกได้ว่าภาษาที่หล่อนพูดกับชายชราผู้นั้นหมายความว่ายังไง หล่อนพูดเร็วเหมือนน้ำไหลไฟดับ ว้าหัวหน้าบ้านผู้นั้นก็ได้แต่เงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าทำตาประหลับประเหลือก ประเดี๋ยวพยักหน้าประเดี๋ยวสั่นศีรษะสลับกันไป จนในที่สุดประมาณสิบนาทีต่อมา แกจึงหันกลับเดินลงหายไปในหมู่บ้าน เด็กสาวผู้นั้นมองดูแสนและเขิงอยู่ครู่หนึ่งจึงถอนใจ เดินกลับเข้าไปในประตู พลางพยักพเยิดให้เด็กทั้งสองตามหล่อนไป หมายความว่ายังไงกันเขิง แสนกระซิบ เดี๋ยวก็รู้หรอกนายน้อย สหายชาวป่าของแกกระซิบต่อ เมื่อก้าวพ้นช่องประตูเข้าไป เด็กชายทั้งสองก็ต้องประหลาดใจ ที่ปรากฏว่าภายในกระท่อมนั้นสะอาดสะอ้านกว่าที่พวกเขาคาดหมายกันไว้ กลางห้องเป็นเตาไฟที่ขุดลึกลงไปในพื้นดิน ล้อมรอบด้วยดินเหนียว มีแคร่เตี้ยๆปูด้วยฟากขัดเป็นมันตั้งอยู่ ตามผนังขัดแตะและทาด้วยโคลน บนขาอย่างเหนือเตาไฟแขวนหม้อดินใบใหญ่ จากกลิ่นที่โอชะของมัน บอกให้รู้ว่า ภายในหม้อนั้น คือเนื้อต้มผสมด้วยรากไม้หรือสมุนไพรบางอย่างราวกับสตูอย่างดี เพียงแต่สีของน้ำเท่านั้น ดำไม่น่ากิน แสนมองมองดูแล้วก็สะกิดเขิงกระซิบว่า ในนั้นน่ะ เนื้ออะไร ต้องลองชิมดูถึงจะรู้นายน้อย ถ้าเขิงจำได้ ก็เนื้อสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้านึกไม่ออกและอร่อยเกินไป ก็เห็นจะเนื้อคน